วันนี้จะผัด มะเขือยาวบ่ ใส่หมูสับ วันนี้ หอมได้ที่แล้ว กระเทียมหอมได้ที่แล้วจ้า เอาหมูลงไปเลย <coughs> อ่าสุกได้ที่แล้วหมูสุกได้ที่แล้วก็เอาบวบลงไป
บวบได้ ถั่วเน่า
บวบถั่วฝักยาว มะเขือยาว ลวกก่อนเด้อถั่วฝักยาวนี่ลวกมันสุกก่อนจ้ะมันจัง มันจังนุ่ม สูตรพี่ดา ต้องลวกก่อนจ้ะ ผู้อื่นกะบ่ลวกก็ได้เด้อเอาลงเลยก็ได้ แต่พี่ดามักลวกก่อน แซ่บๆปรุงรสตามใจชอบจ้า ปรุงรสตามใจชอบ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วจ้าผัดบวบ ผัด มะเขือยาวใส่หมูสับจ้าเมนูเที่ยงนี้ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อเป็นตาแซ่บบ่ เตรียมข้าวเจ้าห่อนๆเด้อแซ่บ อ่าแล้วก็ใส่ผักโหระพาลงไปจ้า เห็นไหมตาแซ่บบ่คะ ตาแซ่บบ่ นี่แน่ มา เรียบร้อยจ้า โอเคค่ะเสร็จแล้ว ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับใส่โหระพาหอม